ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่า ห้าโมงสี่สิบ กว่าแล้ว พอดีจะไปหาดูกับคงกับข้าวนะครับ ครับผม ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ชมกัน จะไปดูกับข้าว ครับ ช่วงเย็นช่วงเย็น อากาศก็เย็นเย็น มีลมโชยลมหนาว ครับ มีลมโชยลมหนาว แต่ก็ไม่ถึงกับหนาวมาก ครับผม แต่ต่างจังหวัดก็คงจะหนาว ค่ำมาก็คงจะหนาวกันแล้ว อาบน้ำได้ไหมเนาะ กรุงเทพยังไม่ถึงกับหนาวเลยนะครับ อากาศก็ เริ่มร้อนขึ้นแล้ว จากอากาศเย็นไม่กี่วันเอง ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันไป วันนี้เทศกิจเขาไม่ให้วางขายของทางซ้ายมือ เมื่อกี้เห็นนี่มาถ่ายรูป มาตรวจ ทำให้ร้านค้าต้องขยับเข้ามาข้างใน ครับผม ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ มีต้นไม้ขวางอยู่นะครับ คนเยอะครับ ช่วงนี้ช่วงเย็น ห้าโมง ห้าโมงกว่า ห้าโมงสี่สิบห้าสิบ สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ จะไปดูกับข้าวก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมหน่อย ครับผม ไปดูกันไปนะครับ รถก็ ไม่ถึงกับติด หรือว่าติดไปแล้วตอนห้าโมงก็น่า จะไม่ติดเท่าไหร่ดูแล้ว เพราะภาคนี้แถวรามรถจะไม่ค่อยติด ถ้าไม่มี เทศกาลหรือการแข่งขันกีฬา นะครับ ครับผม ให้เพื่อนได้ชมกันไป ครับ เพื่อนได้ชมกันไปนะครับ ดูบรรยากาศ ช่วงเย็นๆ แถวรามคำแหง รถลงรถลาก็ มีเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ ไม่ถึงกับติด ครับ ครับผม คนก็เดินซื้อของจับจงจับจ่ายกันช่วงเย็นเลิกงาน หากับคงกับข้าวกินกัน ครับ ชมกันไปนะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ดูพงดูผักก่อน สวัสดีครับ